แพนทำดวงแรนดอมนะคะ ตอนนี้เขาหายไปไหนทำอะไรอยู่ อยู่กับใคร กด5ปุ่มด้านข้างเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย สามดาบมาทำไม10ดาบ โอ้ย เหมือนกับ ตอนนี้เขาน่าจะไม่สบายนะ10ดาบเนี่ย ไม่สบายน่าจะมีปัญหาสภาวะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเพราะฝุ่น PM มันเยอะ <laughs> นะคะเขาก็อยู่ที่บ้านแล้วเขาทำอะไรอีก ชงกาแฟกินกาแฟอยู่ที่บ้าน กำลังบิ้วอารมณ์ กำลังนึกถึงใครบางคนซึ่งตอนนี้อาจจะมีประเด็นกันอยู่ไม่ได้คุยกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะได้กลับมาคุยกันเพราะที่ผ่านมาตัวเขาเองนั่นแหละที่สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่เอาไว้ ทำเป็นวิ่งหนีทำเป็นไม่สนใจทำเป็นมามาหายหายจนคุณมีความรู้สึกว่าฉันไม่สนใจฉันจะตัดหางปล่อยวัดแล้ว ทีนี้เกิดความรู้สึกว่า อยากคุยขึ้นมาแล้วอะดิแล้ววันนี้ก็รู้สึก ทำไมวันเวลามันช่างหมดไปช้าเหลือเกินเพราะไม่ได้ไปซ่าที่ไหนไง ส่วนคุณก็มีความรู้สึกก็สบายดีนะก็ชิลๆดีนะแต่เหมือนจะเหม่อลอย รอใครอยู่ หรือเปล่านะ คุณน่ะเป็นคนที่มีเซนส์เขารับรู้ว่าเซนส์ของคุณน่ะจะต้องรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาแน่ๆเลย ไพ่เจ็ดดาบเขาเก็บซ่อนสิ่งที่เขาซ่อนไว้ในใจนั่นก็คือ เขาอยากจะรู้ว่าวันนี้ คุณไปไหนกับใครหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ได้ไปไหนเนี่ย นึกถึงเขาบ้างไหมหรือไม่ได้รู้สึกเลย เขาแอบจินตนาการไปว่าถ้าสมมุติว่าเขาไปถึงหน้าบ้านคุณแล้วเนี่ยคุณจะต้อนรับขับสู้เขาแบบไหน จะเอาไม้ไล่เขาแบบนี้หรือจะดีใจต้องแงงต้องแงง เสียงกิ่งมาแล้วใช่ไหมทำอาหารไว้รอรับ ให้เขามาแล้วก็จัดการให้เขาได้รับประทานอะไรก็ว่าไป เนี่ยเขาก็แอบคิดมุมเดียวกับคุณเลยคุณก็นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะนั่งอยู่9เหรียญแบบสบายๆปล่อยชิลแล้วส่วนเขาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย1เหรียญเขาอยากที่มาชิลกับคุณอ่ะนี่เขาอยากที่จะมาหาคุณเอายังไงให้มันหันหน้าชนกันมันไม่ได้สินะอะไรสิคือต้องการมาเติมเต็มกันเป็นความรักแบบเนี้ยเท่ากับว่าทั้งคู่อ่ะวันเนี้ยไม่ได้ไปไหนนั่งคิดถึงกันและกันอยู่แบบเนี้ย แล้วทำไมไม่โทรศัพท์ล่ะมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะตัวเขาอ่ะเขามีความรู้สึกว่า ยังก่อนเขาจะรอสัญญาณจากคุณอ่ะว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดสัญญาณว่า อยากที่จะคุยกับเขาแต่คุณก็จะไม่เปิดสัญญาณเพราะว่ารอให้เขาเป็นผู้ทำกับคุณก่อนนะ